ครับกราบสวัสดี FC ที่ติดตามทางช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นคลิปที่2ของวันนี้ครับก็เนื่องด้วย มี FC หลายคนว่า งัวโคมดำแม่ลูกนี่สามารถลดอีกได้บ่ ก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายพ่อสังเกตด้วยครับพี่น้องครับ ทางของเฮาเป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็ บริการ เก็บเงินปลายทางพร้อมครับพี่น้องครับ การลดได้อยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่าการลดได้บ่หลายเลยครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นแม่ลูกผู้ งัวลูกแรก แม่สูง130บวกโบดครบเครื่องลูกไส้อยู่4 เดือนบวก แม่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับพี่น้องครับพอมีพอคุ้มคออยู่นั่นครับพี่น้องครับ ทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นเอาครับ มองขายเลยนะครับพี่น้องครับ งดต่อทุกกรณีครับพี่น้องครับ ซื้อบ่ได้บอกผ่านเท่านั้นเองครับพี่น้องครับการซื้อขายครับเอาไป 16,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ 16,000 บาท ส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกันน่าเกลียด พ่อแม่พี่น้องก็ต้อง ซอยค่าน้ำมันด้วยครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับแค่ 16,000 บาทนะครับพี่น้องครับ ผมก็ เป็นจัดโปรให้ FC เลยครับพี่น้องครับจัดโปรให้ FC เลยครับ นี่ครับ ไปลงไปยังไป นี่ครับถึงเชียงทั้งแม่ทั้งลูกจับใบได้ครับพี่น้องครับถ่ายพิสูจน์เลยครับ ท่านใดเงินหน่อยๆกับพ่อไปต่อยอดอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับได้แม่พันธุ์สดๆครับพี่น้องครับ เป็นแม่ไทยกลาง ลูกเป็นลูกผสม สิบอกเล่แล้วครับพี่น้องครับเล่ไทยใหญ่เนาะชาวบ้านผมเบิร์นครับพี่น้องครับนี่ครับ ตัวลูกเนื้อแน่นๆครับพี่น้องครับแม่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับพี่น้องครับ ย้ำอีกที่นะครับพี่น้องครับ 16,000 บาท ส่งฟรี200กิโลเมตร ไกลก็200กิโลเมตรไกลกันบ่หลาย บวก20-30โลก็ส่งฟรีแต่ว่าถ้ามันบวกหลายกิโลก็ต้อง มีค่าน้ำมันเพิ่มครับเอากันตรงๆครับพี่น้องครับ เนี่ยขายถือๆขายให้ชินว่าชิดถึงไปเลยครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนครับพี่น้องครับแต่โทรมา บ่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองเลยครับพี่น้องครับ ครับได้แม่พันธุ์สดๆครับพี่น้องครับ มันจะจ่ายครับพี่น้อง ครับผูกร้านได้ครับ แม่กับลูกออก สีดำแดงครับพี่น้องครับเป็นงัวบดขบเครื่องครับพี่น้อง ไส้หนาๆนี่ครับราคาราคาถึงๆกันไปเลยขายชิ้นว่าชิ้นถึงไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จังโทรมาบ่มักก็ บอกผ่านก่อนที่ซื้อ ให้ท่านปรึกษาคนในครอบครัวครับ ปรึกษาพ่อแม่ลูกเมียปรึกษาครอบครัวเจ้าของเห็นดีนำกันก็จั่งค่อยซื้อครับพี่น้องครับถ้าบ่เห็นดีนำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับซื้อไปแล้วมันสิมีปัญหากันครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกสวยๆครับพี่น้องครับแม่ลูกผู้งัวลูกแรกนะครับ ย้ำอีกที่ฟังมาพีครับราคา16,000 บาทครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ